ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ อยู่กับผมต้นเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ map Shindo Life กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเนตรวงแหวนของโอบิโตะนะครับ ของ Limited นะครับ ซึ่งนี่คือรหัสรองของเพื่อนนะครับ ก็โอกาส เอ้ยผมไม่พูดโอกาสละกันเพราะมันเป็นของ Limited นะมารีวิวของ Limited ตอนที่มัน หมดเวลาแล้ว เยี่ยมเลยเรา อันนี้รหัสเพื่อนผมนะครับ ซึ่งผมยืมเพื่อนมานะ เลเวลเพื่อนก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทำไมคำพูดผมไม่สอดคล้องกับภาพก็ขออภัยนะครับ เพราะตอนแรกอ่ะมันออกมาดีเว้ยทุกคน แต่คือมันมีเสียงเพลงของเกมอ่ะผมก็กลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องมานั่งอัดเสียงนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เพื่อคนดูผมยอม เปลือง ผมยอมคอแห้ง ใช้คำนี้ ผมยอมคอแห้งเพื่อทุกคนนะครับแฮม อ่ะ เรามาดูตามภาพกันเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยว ผมบอกไว้ก่อนคลิปนี้ผมแทบไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับ จะตัดน้อยมาก ก็ skill แต่ละ skill ของเนตนี้ก็จะใส่ได้ทั้งหมด6ปุ่มเลยนะ ถือว่าเป็น skill ที่ดีส่วนตรงโหมดมันจะเป็นตรง Z นะฮะ มาดู skill แรกกันเลยนะฮะ skill แรกก็จะทำการเสกเทวรูปมานอกรีตมานะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพอเสกแล้วตอนมันคำรามช่วงคำรามเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยจะมีช่วงมันคำรามนะฮะ ดู เอ้า อ๋อ อันนี้มันหายโดยบังเอิญนะฮะ โดยผมเล่นไม่ค่อยเป็น ไม่เคยเล่นเนตนี้นะ แบบเรียวๆไง มันรีวิวสดๆร้อนๆ เอ๊ะ คำรามใช่อันนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ นี่ อันนี้ไม่รู้ว่ามันคำรามหรือมันน่าจะคำราม แต่ผมไม่แน่ใจว่า ตรงช่องสีม่วง MD ตรงช่อง MD เนี่ยมันจะลดหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ skill N ก็จะเป็น ภาพลวงตาเหมือนเราไปมิติคามุยอะไรแบบเนี้ย เนี่ย ตัวละครผมยังอยู่นะ รหัสหลักผมยังอยู่ หน้าจอของรหัสหลักผมที่โดนคาถาเมื่อกี้คือเหมือนไปคามุยแต่ก็ไม่ใช่นะ นี่ skill หนึ่ง เวลากดโจมตีมันพ่น มันปล่อย บอลสัตว์หางแบบคามุยนะ ผมขอใช้คำนี้แล้วกัน เพราะมันเหมาะสุดแล้วทุกคน ผมไม่ค่อยชินกับโทรศัพท์นิดนึงนะครับ skill ที่2ไอ้ที่จริงไอ้ตอนช็อตเนี้ยผมจะ test ว่ามัน เวลาตอนมัน คำราม หรือเปล่าไม่รู้อะมันสีแดงๆอะ มันจะทำให้ MD ลดหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันวิ่งมันเดินไม่หยุดเลยก็เลย test ไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็นการ test skill เป็นการใช้ skill ให้ดูอีกครั้ง ต่อมาผมก็จะเปิดโหมดนะฮะ ชาร์จ MD ก่อน เอ้ย ชาร์จจากะ ไม่ใช่ชาร์จ MD มันจะมีแค่ร่างเดียวนะครับ ตอนผมอ่านผมลืมโจมตีธรรมดาให้ดูเว้ยทุกคนก็ขออภัยด้วยนะ การโจมตีธรรมดาก็จะแบบมีเหมือนแขนของซูซาโครงกระดูกของซูซานาโอะต่อช่วยต่อยนะฮะ นี่ เนตรข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่งสีม่วงนะฮะ ก็อารมณ์เหมือนเนตรข้างขวาเป็นวงแหวนข้างซ้ายเป็นสังสาระนะ นี่เสกเทวรูปมานอกรีด โจมตีศัตรูแบบรัวๆ damage เยอะนะ เอาตรง ทีละ 5,100 แต่อันนี้ stat เพื่อนของผมมันไม่เต็มไง มันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้ อาจจะ 7,000 8,000 ไม่ก็ 9,000 นี่ skill Q ก็จะเป็นการปาดาวกระจายคามุยนะ ถ้าผม มองไม่ผิด ดาวกระจายคามุยหรือเปล่าไม่รู้ แต่แน่ๆมันคามุยไปที่โลกคามุยได้เลย คลิปนี้มันจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะ ผมแค่รีวิวของพวกนี้แบบว่องไว นี่ใช้ skill ให้เลยอีกครั้ง โอ้ ช็อตนี้ผมก็จะให้รหัสรองผม เอ้ย รหัสผมอะ โดบเลือดก่อน ไม่ได้ ไม่ใช่แฮะ อ๋อ นี่ ก็ปาดาวกระจายคามุยนั่นแหละ ก็เดี๋ยว ช่วงนี้เหมือนผมแบบให้ดูล่างไปสักพักหนึ่ง โอ้ ผมก็อยากทำให้ช็อตมันเร็ว ผมก็อยากทำให้คลิปมันเร็วๆแหละ ช่วงนี้ผมก็จะรีวิวเนตรโจกันหรือเนตรแห่งแสงนะฮะ เป็นของโบรุโตะนะฮะ มันจะอยู่ในภาคโบรุโตะ ซึ่งคนดูภาคโบรุโตะนี่นับว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ พอเล่นเอา เอ้ย ผมไม่พูดเกี่ยวกับอนิเมะดีกว่า เดี๋ยวนอกเรื่อง โอกาสสุ่มได้เนตรโจกันนะฮะ ก็คือ 1/250 ชื่อ ในเกมโบรุมากินะฮะ โบรุมากิก็คือเอาโบรุโตะกับอูซึมากิมารวมกันก็กลายเป็นโบรุมากิ คิดชื่อได้จริงๆ <laughs> เรียบง่ายดี เรียบง่ายชอบชอบ แล้วก็เนตรวงแหวนที่ปรับใหม่นะฮะ โอกาส 1/65 ผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้สุ่มไม่เคยได้ของ 1/50 ถึง 1/90 เลย แทบไม่เคยสุ่มได้ เรามาดู skill แรกกันเลย แต่ NPC ชอบขวางนะฮะ ก็ต้องทำใจนิดนึง skill แรกก็จะใช้กระสุนวงจักรนะฮะ พอกด เนี่ย ผมให้รหัสรองผมเปิด โหมดก่อนเดี๋ยวตายเอา พอรหัสรองผมมันเวลตันก็จริงแต่เลือดน้อยนะ เลือดน้อย skill แรกนี่จะเป็นกระสุนวงจักรที่มีสายฟ้า แล้วพอกดโจมตีปุ๊บ มันก็ จะพุ่งไปแล้วก็กระสุนวงจักรก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ต่อไปก็ skill 2นะฮะ ซึ่งใช้ได้หลากหลายมาก skill 2อ่ะ ก็คือการเปิดมิตินะฮะ ง่ายๆคือเปิดจุด warp นี่แหละ กำหนดจุด warp อะ marking อ่ะ ผมเอา ที่ใกล้ๆให้ดู ชึบ นี่ เปิดประตู warp ชึบ ก็ที่ใครเคยดูเรื่องนารูโตะช่วงคางุยะ มันก็จะมีคางุยะมันก็จะใช้แบบท่าแบบนี้ให้ดูนะฮะ อันที่จริง <laughs> ผมรู้เรื่องเยอะไม่ใช่อะไรดูนารูโตะบ่อย ต่อไปผมจะ test skill ที่3 skill ที่3คือการปล่อยกระสุนวงจักรรัวๆไปในประตูมิติ แล้วมันก็จะพุ่งลงมาโดยที่มันจะเป็นลูกใหญ่ อ๋อ อันนี้ผม test อีกอันนี่หว่า รีบ ก็คือ skill 2มันใช้ได้2แบบ คือแบบแรกใช้เพื่อ warp ไปเฉยๆ แบบที่2คือให้ศัตรูเล็งที่ศัตรูแล้วมันก็จะ warp มาหาเรานะฮะ นี่ skill ที่3ปล่อยกระสุนวงจักรไปเยอะๆ แล้วมันก็จะตกลงมานะฮะ ถ้า lag ก็ขออภัย ถ้าเห็นว่ามัน lag ก็ขออภัยนะครับ เพราะ ผมเล่นในโทรศัพท์นะ มันก็ต้องเข้าใจด้วยแหละ ซึ่ง skill ที่3นี่นับว่า เล่นในโทรศัพท์หรือคอมเนี่ยมันโดนยากมาก มันต้องเล็งดีๆเลย ต่อไปผมก็จะเปิดโหมดนะฮะ ผมชอบตอนเปิดโหมดของเกมนี้สุดและปรับใหม่ที่สุดยอดนี่ ก็ จะมี อัคราคามะอยู่ครึ่งล่างนะฮะ แล้วก็มีเขาด้วย ส่วนตรงดวงตาก็จะเป็นเนตรโจกันนะฮะ ดวงตาข้างขวา เนตรบริสุทธิ์ หรือเนตรโจกันนั่นเอง นี่ แต่ว่าชอบอ่ะ ชอบมากเลย Skill Q ปล่อยกระสุนวงจักรยักษ์นะฮะของร่างแรก ส่วน skill C ก็จะเป็นการ เหมือนเบิกเนตรนะทุกคน แต่ความพิเศษตรงที่มันจะทำให้ ตระกูลของ ตระกูลน่ะ ก็คือ skill ของตระกูลน่ะจะ cooldown 10 วิเลยนะว่าคุ้มอยู่นะการแบบอย่างเช่นมีตระกูลโกงๆแล้วก็แบบใช้ไปทีตระกูลก็โดน stun เนี่ยตระกูลก็พวกเนี้ยพวกบัตรลายนะฮะ เขาอ่านบูทลายหรือบัตรลายกันไม่รู้นะเพราะเพื่อนผมก็เรียกบัตรลาย นี่ต่อไปร่างที่2นะฮะ ร่างที่2ก็จะอัคระ <laughs> คามะเต็มตัวนะฮะ ก็จะมีเข่าสองเข่าส่วนเน่โจกันก็มีข้างเดียวนะฮะเพราะโบโรโตะมีแค่ข้างเดียวนะ skill ที่ผมแสดงต่อไปนี้คือ skill Q skill C ก่อนนะฮะก็เหมือนเดิม ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ skill C ต่อไป skill Q ก็คือ เรา ศัตรูต้องโจมตีเราก่อนคือมันเป็น skill counter ถ้าศัตรูจะแต่เราต้องใช้ให้เหมาะสมนะฮะถ้าใช้ไม่เหมาะสมทีบอกเลยว่ายับยับ skill Q ก็ อย่างเช่นรหัสรองผมตอนเนี้ยเหมือนช่วงจังหวะนี้รหัสผม test skill นี่ทุกคนเห็น damage ช่วงเสี้ยววิไหมทุกคน ก็คือมันจะ warp อันที่จริงมันต้อง warp คู่ต่อสู้อะมาหาเราเว้ยแต่คือ <laughs> ผมพลาดไปนิดหนึ่ง ก็คือเหมือนรหัสรองผมลอยอยู่บนฟ้าแล้วมันข้ามมาไม่ได้หรือเปล่าหรือว่ามันช่วงตอนกำลังใช้ skill มันก็เลยข้ามมาไม่ได้ มันจะเป็นการดึงศัตรูนะฮะ warp มาหาเรานะฮะตอนที่ศัตรูโจมตีใส่โดนตัวนะ ก็เป็นการเคาน์เตอร์ที่ดีนะติดสถานะล้มด้วยครับทุกคน ช่วงนี้ผมก็เจอปัญหา bug นิดหน่อยนะครับเพราะวิ่ง warp ในมือถือมันจะควบคุมการแบบอย่างเช่นเจอพวกตระกูลวิ่ง warp เนี่ยวิ่ง warp แบบเนี้ย มันก็จะลำบากนิดนึงนะมันก็ต้องเดินสถานเดียวนะ กดวิ่งที warp บ่อยมาก นี่ส่วน skill X ก็จะเป็นการแบบนี้ฮะจะเป็นทุกร่างเลยนะทั้งร่าง1และร่าง2 skill X มันจะข้ามแบบเมื่อกี้เลย อันนี้ผมจะ test skill Q นะฮะทุกคนตั้งใจดูให้ดี นี่ ทุกคนเห็นอะไรไหม รหัสรองผมคว่ำหน้านะฮะ หน้าคว่ำหรือติดสถานะนอนหลับนั่นเอง ผมชอบโหมด นี่ <laughs> อันนี้ช่วงที่ผมจะปิดคลิปนะฮะแต่มันวิ่ง warp อยู่ได้ <laughs> <laughs> อ่ะ <laughs> ซึ่งผม ไม่รู้เพื่ออะไรนะฮะ ถึงไม่ตัดช็อตนี้ก็เพราะแบบ real ๆไง ก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ บ๊ายบาย